สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นของวันศุกร์ที่ 2 ตุลาคม 2562 นะคะ ลุงมนสายซิ่งมาขึ้นสินค้าเรียบร้อยค่ะ พี่น้ำเงินนำทรัพย์ NT 554 นะคะ อุปกรณ์ มีชุดใบมีดดันดิน่า ผานไถ LCS ใหม่ แล้วก็ตัวโรตารี่ใหม่นะคะ คันนี้โอนจองจบกลางอากาศนะคะ จากคุณลูกค้าโปรตุเกสค่ะ คุณลูกค้าอยู่โปรตุเกสนะคะ คุณพี่อนุวัฒน์นะคะ สั่งจองสินค้าตัวนี้เอาไว้ สั่งซื้อให้ครอบครัวนะคะ ที่ชัยภูมิใช้งานค่ะสำหรับ NT 554 คันนี้นะคะ ลุงมนสายซิ่งมาขึ้นสินค้าเรียบร้อยค่ะ เตรียมตัวออกเดินทางนะคะสำหรับพี่น้ำเงินนำทรัพย์คันนี้เนาะ ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณพี่อนุวัฒน์และครอบครัวมากๆนะคะ สั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์ค่ะสำหรับตัวนี้นะ คุณลูกค้าท่านใดมองหารถแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรสามารถโอนจองจบกลางอากาศได้ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์นะ ขอบพระคุณค่ะ